สวัสดีจ้าพบกันเช่นเดิมนะคะกับช่องของเราเต้ยตยาเปิดดวง พระพิฆเนศ พระแม่ลักษมี และหิ้งบูชาศักดิ์สิทธิ์ ที่บ้านคุณ อยากจะสื่ออะไร อยากจะบอกอะไร นะคะ พระพิฆเนศพระแม่ลักษมี และหิ้งบูชาศักดิ์สิทธิ์ ที่บ้านของคุณท่านอยากจะสื่ออะไรอยากจะบอกอะไร กับคุณ ในตอนนี้นะคะเช่นเดิมเป็นแรนดอมพลังงานโดยรวมนะอาจจะตรงหรืออาจจะไม่ตรงกับคุณก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังนะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทาง นะดูเพื่อ ที่เราสามารถแบบ ให้เป็นกำลังใจในการดำรงชีวิต แล้วก็ดูเพื่อความสุขความสบายใจให้เป็นเรื่องบันเทิงให้เป็นเรื่องความสุขนะคะอ่ะ ก่อนอื่นเลยกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามเอาไว้จะได้ไม่พลาดการรับชมรับฟังเรื่องราวข่าวดีพลังงานดีๆคลิปดีๆของช่องเราขออนุญาตเทวดาประจำตัวครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของทุกคนแล้วก็ขออนุญาตเจ้ากรรมนายเวรประจำตัวของทุกคนด้วยขอพลังบุญพลังบารมีจากองค์พระศรีมหาคเนศและพระแม่ศรีมหาลักษมีและครูบาอาจารย์และหิ้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หิ้งบูชา นะที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้แล้วก็หิ้งบูชา ที่บ้านของทุกคนด้วยว่าอยากสื่ออยากบอกอะไรนะคะให้กับคนที่พบคลิปนี้ขอพลังงานใบแรกเป็นตัวแทนเป็นตัวตนของคนที่ดูคลิปนี้หน่อยโอ้ใบที่หนึ่งมาเลย The Magician แน่นอน แน่นอนศักดิ์สิทธิ์มาก แน่นอนเลยนะศักดิ์สิทธิ์มาก The Magician คืออะไรแม่ครูบาอาจารย์ปาฏิหาริย์ สายมู นี่บางคนแบบมูอยู่แล้วบางคนที่แบบชมคลิปเนี้ยให้ 80% เลยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่บ้านมีหิ้งบูชาอยู่ที่บ้าน มีการมูมีการขอพรมีการกราบไหว้มีการจุดธูปจุดเทียนแน่นอนนะหรือว่าถ้าไม่มีที่บ้านก็ติดไว้ที่แบบมีเป็นจี้คล้องคอเป็นสร้อยเป็นอะไรอย่างเนี้ยหรือว่ามีติดเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์ในแบบอะไรอย่างเนี้ยคือแน่นอนหลายๆคนบูชาพระพิฆเนศบูชาพระแม่ลักษมี โอ้ไพ่ใบแรกมาเลยนะไพ่ The Magician ผู้มีญาณหยั่งรู้ นะ นะ โอ้หลายๆคนก็แบบบางคนนะหลายๆคนเป็นแบบมี sense เป็นคนมี sense เป็นคนมี sixth sense มีสัมผัสที่6โอ้จูนกับพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์สื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ เห็นไหมคำวิงวอนคำขอพรที่คุณขอโอ้ท่านรับรู้แน่นอนนะมีปาฏิหาริย์สิ่งดีเกิดขึ้นโอ้หลายคนเป็นอาจจะเป็นแบบหมอดู เป็นพลังงานของคนที่เป็นหมอดูเป็นคนที่มีของมีองค์มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นหมอดูพ่อหมอแม่หมออะไรก็ได้นะ The Magician โอ้คนเก่งคนฉลาดคนมีความสามารถคนมี sense คนที่มีวาทศิลป์มีคำพูดที่ดีเห็นไหม นะหรือคุณทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดก็ได้นะคะ เนาะหมอดูก็ใช้คำพูดนะหรือว่าเป็นแบบ ผู้ที่แบบอะไรอย่างต่างๆอ่ะนะเก่งอ่ะโอ The Magician มาใบแรกเลยอ่ะเราพูดถึงกันเลยพลังงานของคุณเป็นแบบนี้ไหมล่ะคุณเป็นแบบนี้คุณใช่คนนี้ไหม ใช่พลังงานของคุณไหมใช่ตัวตนของคุณไหมหรือหลายๆคนก็ชอบดูดวง ชอบดูดวงชอบเช็คดวงชอบตรวจดวงนะอย่างเช่นคนที่พบคลิปนี้ก็คือชอบฟังอ่ะชอบฟังชอบดูชอบฟัง random ชอบฟังการอ่านการพยากรณ์ดวงอะไรอย่างเนี้ยนะโอ้แต่บอกเลยนะคุณมีของดี นะไพ่ The Magician สิ่งศักดิ์สิทธิ์โอ้หนอพระพิฆเนศพระแม่ลักษมี นะหิ้งบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านคุณโอ้เลิศอยู่เลิศอยู่นะแม่ เดี๋ยวขอปรับกล้องนิดนึงอ่ะ เห็นไหม The Magician มาใบแรกเลยนะพลังงานใบต่อไปเป็นอะไรแม่ โอ้โหตามมาด้วย The Hermit นี่ คุณไม่ได้บูชาแค่พระพิฆเนศพระแม่ลักษมี แล้วหิ้งบูชาของคุณนะเป็นหิ้งของครู หิ้งครูบาอาจารย์ พ่อแก่ The Hermit พ่อแก่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์พระฤาษีครูอาจารย์ มีแบบ มีการแบบการตั้งขันครูมีการทำพิธีมีการอะไรแบบโอ้แน่นอนหิ้งบูชาคุณศักดิ์สิทธิ์มาก ศักดิ์สิทธิ์มากท่านสื่อมาแล้วนะพระพิฆเนศพระแม่ลักษมีและหิ้งบูชาที่บ้านคุณ นะศักดิ์สิทธิ์มากท่านสื่อมาแล้วนะท่านสื่อมาแล้วเด่นชัดเลย The Hermit The Hermit คืออะไรอ่ะถ้าใครดูบ่อยๆจะรู้เลยไพ่แห่งพระฤาษีครูบาอาจารย์ไพ่แห่งการไหว้การปฏิบัติการสวดมนต์ผู้ทรงศีล นะผู้ปฏิบัติผู้มีสติปัญญามีศีลธรรม ผู้ที่มีองค์ความรู้เก่าติดตัวมาผู้ที่มีความสงบนิ่ง นี่ โอ้เซนส์แรงเซนส์แรงถ้าใครเป็นหมอดูนี่แม่นมากโอ้นะให้ความแม่น 70-80% เลยอ่ะ อย่าว่าไปนะ จะว่าไปนะ พระแม่ลักษมี พระพิฆเนศพระพิฆเนศพระแม่ลักษมี และหิ้งบูชาที่บ้านของคุณ ท่านจะสื่ออะไรอีกอุ้ยคุณเป็นคนมีของเป็นคนมีครูหรอ คนที่พบคลิปนี้ เป็นคนมีองค์นี่มีเทพมีเทวดาเนาะพระพิฆเนศพระแม่ลักษมีแถมมีครูบาอาจารย์ เนี่ยบางคนก็ไปแบบ ไปร่วมพิธีนะพิธีไหว้ครูครอบครูอะไรอย่างนี้ก็ได้นะบางคนก็ไปขอพร ไปขอพรมาเอ้ยไพ่ขึ้นมาเลยอ่ะมาดูกันต่อสิโอองค์พ่อพระพิฆเนศพระแม่ลักษมีและหิ้งบูชาที่บ้านคุณเนี่ยท่านจะสื่ออะไรอีก โอ้เจ็ดดาบ เจ็ดดาบไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกังวล นะเดี๋ยวมีอะไรดีๆท่านบอกอย่างนี้ ท่านบอกอย่างนี้ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลเดี๋ยวมีอะไรดีๆเกิดขึ้น นี่ มีคนแอบดูแอบส่อง นะหรือคุณไปรู้ความลับอะไรใครอะอะไรที่คุณไม่สบายใจอะไรที่คุณอยากรู้อะไรที่คุณรู้สึกอึดอัดรู้สึกไม่สบายใจนี่คุณจะได้รู้จะได้เห็นเนาะ นะนะนะ โอ้มาแล้วสเตรงใครบูชาพระแม่ขี่สิงโตพระแม่ทุลคาพระแม่ดุลกา นี่ ที่บ้านใครมีแบบนี้บ้างอุ้ยหิ้งบูชาคุณมีของแบบไม่ใช่อย่างเดียวอ่ะ ไม่ใช่แบบพระลักษมีพระพิฆเนศอย่างเดียวแน่นอนมีหลายองค์หลายสิ่งนะโอ้ครูบาอาจารย์พ่อแก่พ่อปู่ฤาษีพระแม่ทุลคาพระแม่อุมาสเตรงคนมีเซนส์โอ้คนเก่งคนแกร่ง เนี่ยท่านจะช่วยเหลือคุณนะให้พ้นจาก โพยภัยพยันตรายทั้งปวงท่านช่วยคุณแคล้วคลาดปลอดภัยจากปัญหาหรืออุปสรรคเห็นไหมท่านช่วยเหลือคุณนะท่านช่วยเหลือคุณนะ ช่วยเหลือคุณนะให้ผ่านพ้นกับปัญหา นะ ตามมา The High Priestess ติดๆโดยสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณขึ้นมาเยอะมาก โอ้โหจงมั่นใจมั่นใจ มั่นใจในครูบาอาจารย์มั่นใจในพระพิฆเนศมั่นใจในพระแม่ลักษมีมั่นใจในหิ้งบูชา ที่บ้านคุณได้เลย The High Priestess ก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกพระองค์หนึ่งที่ขึ้นมายืนยัน นะคะ โอ้พระแม่ พระแม่กวนอิม โอ้ยเยอะแยะอะใครบูชาแบบมีพระมีพระแม่มีปู่ฤาษีมีพระพิฆเนศพระแม่ลักษมีพระแม่กวนอิมเยอะแยะเลยอะหิ้งบูชาคุณศักดิ์สิทธิ์ นะ แล้วหลายๆคนเลยที่ดูคลิปเนี้ยเชื่อได้ ต้องมีพลังงานแบบแม่หมอพ่อหมอบ้างอะที่เข้ามาดู หรือเมื่อที่ผ่านมาเร็วๆเนี้ยคุณอาจจะไปดูดวงไปเช็คดวงกับพ่อหมอแม่หมอมาใช่ไหม นะคะ หรือใครไปขอพรมาใครไปไหว้ใครไปมูโอ้โหพลังงานขึ้นมาเต็มเลยอะ sense sixth sense โอ้ยสัมผัสพิเศษนี่คุณจะได้แบบ จะได้มีอะไรดีๆเกิดขึ้นอะนะมันมีเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นท่านกำลังจะให้คุณให้โชคโอ้โหให้สิ่งดีอ่ะท่านบอกไม่ต้องกลัวเลยท่านช่วยขจัดปัดเป่าปัญหาอุปสรรค นะสิ่งไม่ดีวิบากกรรมเคราะห์ร้ายหรือปัญหาต่างๆเนี่ยท่านช่วยขจัดปัดเป่าให้ท่านปกป้องเห็นไหม The Strength เนี่ยท่านปกป้องคุ้มครองดูแลคุณ อยู่กับคุณดูแลคุณดูแลคนในครอบครัวในบ้านคุณ นี่คือพลังงานของพระพิฆเนศพระแม่ลักษมีและหิ้งบูชาที่บ้านคุณ ช่วยเหลือเกื้อหนุนแอบ support ท่านคอยดูคุณอยู่ตลอดเห็นไหมเนี่ยเจ็ดดาบท่านคอยดูคุณอยู่ตลอดคอยดูคุณคอยดูลูกคุณดูหลานดูคนในครอบครัวคุณนะคอยช่วยเหลือเกื้อหนุนคอยดูแลคอยคุ้มครองคุณอยู่ท่านเล็งเห็นแลเห็นตลอดไม่ต้องกลัวเห็นไหมท่านบอกเช่นนี้อ่ะมาดูหน่อยซิว่าองค์พระพิฆเนศพระแม่ลักษมีและหิ้งบูชาที่บ้านคุณท่านจะสื่อจะบอกอะไรอีกตามมาด้วยไพ่อะไรคะแม่ The Hangman ตื่นรู้ คนที่พบคลิปเนี้ยเป็นคนที่ไม่ธรรมดานะบอกเลยคนที่พบคลิปเนี้ยเป็นคนที่ค่อนข้างมีพลังมีเซนส์แล้วก็มีแบบมีของอะเป็นคนมีของและเป็นคนที่เวลาคุณดูคลิปเนี้ย คุณจูนได้คุณสัมผัสได้ ใช่ไหมคุณจูนได้คุณสัมผัสได้ว่าคุณก็มีเหมือนกันเราก็มีเหมือนคุณคุณก็มีเหมือนเราอะไรประมาณเนี้ย The Hangman เนี่ยท่านจะช่วยให้คุณหลุดพ้นจากอะไรบางสิ่งบางอย่างเห็นไหมท่านจะช่วยให้ชีวิตคุณเนี่ยเหมือนจะฉุดคุณขึ้นมาจาก อะไรบางสิ่งบางอย่างอ่ะนะ ท่านจะช่วยคุณแบบท่านจะฉุดคุณขึ้นมาจากอะไรบางสิ่งบางอย่าง ฉุดคุณขึ้นมาจากปัญหาฉุดคุณขึ้นมาจากสิ่งที่ มันไม่ดี กับชีวิตคุณกับดวงชะตาของคุณอะไรประมาณเนี้ย โอ้ยสองถ้วย เนี่ยบางคนเนี่ยเห็นไหม คุณไปขอพรอะไรท่านไว้คุณจะประสบความสำเร็จแล้วท่านช่วยเหลือคุณนะบางคนเนี่ยท่านส่งตัวช่วยมาให้คุณนะสองถ้วยท่านส่งคนมาช่วยคุณส่งกัลยาณมิตรส่งแฟนมาช่วยคุณส่งคนรอบตัวมาช่วยคุณ นะคะ บอกนะบอกนะท่านส่งตัวช่วยมาช่วยคุณนะคุณจะว่าไปนะจะว่าไปทำเป็นเล่นไปนะแล้วอะไรที่คุณรอคอยอยู่อ่ะท่านกำลังจะให้ท่านกำลังเปิดทางเปิดดวงให้กับคุณนะคุณรอคอยอะไรอยู่ล่ะนะท่านกำลังเปิดให้ด้วยนะมาดูกันต่อสิว่า องค์พระพิฆเนศพระแม่ลักษมีและหิ้งบูชาที่บ้านคุณอยากจะบอกอะไรอีกแม่ราชาดาบเห็นไหมท่านจะช่วยคุณเนี่ยหลุดพ้นจากปัญหาอุปสรรค นะหรือเรื่องราวที่ มันไม่ดี สิ่งไม่ดีคนไม่ดีของไม่ดีปัญหามรสุมชีวิตอะไรอย่างเนี้ยเนี่ยท่านช่วยเหลือคุณโอ้โหพลังงานของ พระพิฆเนศพระแม่ลักษมี และหิ้งบูชาที่บ้านของคุณ6ถ้วยเหรอเห็นไหมมันเป็นพลังงานที่ดีนะท่านปกป้องคุณเนี่ยเห็นไหม6ถ้วยใบเนี้ยอ่ะท่านปกป้องคุณท่านคุ้มครองคุณท่านดูแลคุณเห็นไหมท่านช่วยปัดเป่าปัญหาอุปสรรคสิ่งที่ไม่ดีให้กับคุณท่านช่วยส่งแฟนที่ดีมาให้คุณส่งเพื่อนที่ดีมาให้คุณส่งกัลยาณมิตรที่ดีมาให้คุณส่งคนที่ดีมาให้คุณมาช่วยเหลือเกื้อหนุนเห็นไหมสิ่งดีเกิดขึ้นกับคุณนะรับรู้เอาไว้เลยมันเป็นพลังงานขององค์พระพิฆเนศพระแม่ลักษมีอ่ะท่านส่งมาให้คุณแน่พลังงานเด็กถือถ้วยใครขอความรักไว้จะสำเร็จจะสมหวังด้วยคุณจะได้เจอรักแท้เจอคู่แท้ เจอคู่ที่ดีเจอคนที่ดีนะเด็กถือถ้วยความสมหวังความสมปรารถนาชีวิตใหม่ที่ดีมีความสุขพรที่ขอจะประสบความสำเร็จสิ่งที่คิดเอาไว้สิ่งที่คาดเอาไว้สิ่งที่กระทำอยู่นะจะประสบความสำเร็จแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขอให้อยู่ในกรอบแห่งคุณงามและความดีอยู่ในกรอบแห่งความเป็นจริง อยู่ในกรอบที่มันสามารถไม่เกินขอบเขต ไม่เกินบุญเกินกรรมของคุณน่ะท่านช่วยคุณแน่ท่านช่วยคุณได้แน่นะคะ มาดูกันต่อว่าองค์พระพิฆเนศพระแม่ลักษมีและหิ้งบูชาที่บ้านคุณโอ้ยบางบ้านมีกุมารด้วยใช่ไหมบางบ้านมีกุมารมีเด็กบางบ้านมี พ่อปู่หรือเจ้าพ่อที่เป็นนักรบเป็นอะไรสายบู นะ ใครอีก โอ้ตามมาด้วย The Empress เนี่ยพระแม่มาเต็มๆเลยเห็นไหมโอ้พระพิฆเนศพระแม่ลักษมี และหิ้งบูชาที่บ้านคุณผู้หญิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระแม่พระแม่ทุกพระแม่พระแม่อะไรก็ได้ที่เป็นผู้หญิงโอ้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  พูดยังไงอะพระแม่อะไรก็ได้ที่เป็นผู้หญิงคำว่าพระแม่ก็คือผู้หญิงอยู่แล้วใช่ไหม เนาะ The Empress กุลสตรีที่ดีพร้อมกุลสตรีอันสูงส่งนะเทวีมหาเทวี ผู้มั่งคั่ง พรั่งพร้อม อุดม สมบูรณ์ คุณขอเลย คุณดูคลิปนี้คุณอธิษฐานเลย พระแม่ประทานให้คุณแน่ คุณจะเอาอะไรล่ะ จะเอาเงินเอาทองเอาโชคเอาลาภเอาความสุขความรัก เอาความอุดมสมบูรณ์หรือแม้กระทั่งขอน้องให้มาเกิดก็ได้นะ The Empress เนี่ยขอได้นะ ขอกับพระแม่ได้นะ ใครที่แบบอยากมีน้องอะไรอย่างเนี้ยขอกับพระแม่นะ เนาะ เห็นไหม The Empress อ่ะมาดูกันต่อสิว่า เนี่ยดวงคุณนะเป็นดวงถูกอุปถัมภ์ถูก support ถูกช่วยเหลือด้วยนะ The Empress เนี่ยพระแม่เขาส่งคนมาพระพิฆเนศพระแม่ลักษมีหรือหิ้งบูชาของคุณเนี่ยโอ้ดีมากอ่ะดีมากดวงใหญ่ดวงโตบุญเยอะนะ ถ้าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ก็คือศักดิ์สิทธิ์มากบ้านของคุณน่ะ นะศักดิ์สิทธิ์มากให้ความช่วยเหลือผู้คนได้นะ ความช่วยเหลือผู้คนได้ใครไปขอพรอะไรอย่างเนี้ยที่หิ้งของคุณน่ะที่หิ้งที่บ้านคุณน่ะนะสำเร็จส่วนใหญ่และสำเร็จ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็นั่นแหละเหมือนที่บอกอะท่านจะช่วยคุณได้เนี่ยจะต้องอยู่ในกรอบแห่งคุณงามและความดีอยู่ในกรอบแห่งศีลธรรมอยู่ในกรอบแห่งสัจธรรมความเป็นจริงแล้วก็ไม่เกินกำลังบุญกำลังกรรมของคุณด้วยนะ ประมาณนี้ ท่านถึงจะช่วยคุณได้นะคะ The Moon เนี่ยคนมีเซนส์เนี่ย คนมีเซนส์คนมีของแรงอธิษฐานคำร้องขอ อย่ากังวลอย่าไม่สบายใจอย่ารู้สึกไม่ดีท่านบอกมาเช่นนี้ โอ้หลายใบเกินแม่อะอย่ากังวลอย่าไม่สบายใจอย่ารู้สึกไม่ดี นะ ท่านอยู่เคียงข้างคุณ ท่านอยู่เคียงข้างคุณท่านคอยช่วยเหลือคอย support คุณ เนี่ยท่านบอกมาเช่นนี้ไม่รู้แหละว่าคุณมีความกังวลเรื่องอะไรมีความไม่สบายใจเรื่องอะไรก็ช่างนะหลายๆคนก็อาจจะมีบ้างไม่มากก็น้อยนิดหนึ่งนิดหนึ่งอะไรอย่างเนี้ย แต่ก็คือว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติแหละคนเราต้องมีความกังวลความไม่สบายใจไม่มีใครจะมีความสุขความสบายใจได้ตลอดหรอก1ปี365วันคุณมีความสุขหมดเลยสบายใจหมดเลย365วันมันเป็นไปไม่ได้มันจะต้องมีมาบ้างไม่มากก็น้อยเป็นเรื่องธรรมชาติ มองให้เป็นธรรมชาติไปนะไพ่ The Moon The Moon คลุมเครือ The Moon The Moon ไม่ต้องแบบท่านบอกว่าไม่ต้องฟังเสียงคำติฉินนินทาหรือว่าไม่ต้องไปวิตกกังวลกับคำพูดใดๆที่รู้สึกบั่นทอนความรู้สึกของคุณท่านบอกเช่นนั้นนะ ปล่อยไปตามเวปล่อยไปตามธรรมชาติมันเป็นเรื่องธรรมชาติท่านบอกเช่นนั้นเอามาดูกันต่อซิว่าองค์พระพิฆเนศพระแม่ลักษมีและหิ้งบูชาที่บ้านคุณเนี่ยท่านจะสื่ออะไรอีก โอ้โหคุณจะชนะ เนี่ย Six of Wands อะไพ่แห่งชัยชนะไพ่แห่งความสำเร็จ เห็นไหมท่านรู้จริงๆด้วยสิ่งที่คุณขอเอาไว้หกไม้เท้าอะคุณจะประสบความสำเร็จ ในสิ่งที่คุณทำคุณจะประสบความสำเร็จ คุณจะผ่านมันไปได้ในสิ่งที่คุณกังวลอันนี้ด้วย ใครมีความไม่สบายใจมีความกังวลโอ้ยแม่มันจะได้ไหมมันจะผ่านไหมมันจะอะไรอย่างเงี้ยนะคุณจะผ่านมันไปได้นะไพ่บอกว่าชัยชนะความสำเร็จความสมหวังหกไม้เท้า Six of Wands นะคะคุณจะสำเร็จคุณจะสมหวังคุณจะสมปรารถนาเห็นไหมหกไม้เท้าขี่ม้าขาวธงสะบด ธงเขาเรียกว่าโบกสะบัดพัดปลิว ธงชัยแห่งความสำเร็จธงแห่งชัยชนะโอ้นะดีนะดีนะ แปดดาบ อีกใบหนึ่งแม่แปดดาบก็ The Star เนี่ยคุณจะมีทางออกพรที่ขอก็จะสำเร็จท้ายสำรับเป็นสี่ไม้เท้าจ้าไพ่ดี ไพ่ดีเพราะฉะนั้นสี่ไม้เท้าคืออะไรคะบ้าน บ้านความมั่นคงที่อยู่อาศัย อู้ดีมากอะ พระพิฆเนศพระแม่ลักษมีพระพิฆเนศพระแม่ลักษมีหิ้งบูชา หิ้งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านคุณดี อุ้ยบ้านเหมือนวัดบ้านเหมือนเทวาลัยบ้านเหมือนโอ้มีสิ่งบูชาหลายอย่างมีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์โอ้ใครที่พบคลิปนี้นี่คุณเป็นแบบ คุณมีหิ้งดีนะบอกเลยคุณมีหิ้งดีพลังงานหิ้งคุณดีมากพลังงานสิ่งบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านคุณดีมากนะอะไรที่มันไม่มีทางออกมันจะมีทางออกอะไรที่มันไม่มีทางแก้มันจะมีทางแก้อะไรที่มันเคยมืดแปดด้านเคยแบบโอ้ไม่มีทางไปทางตันมาก่อนเนี่ยมันจะเจอทางแล้วนะ The Star ชื่อเสียง ชื่อเสียงโด่งดังมีชื่อเสียงใครเป็นพ่อหมอแม่หมอใครเป็นหมอดู ใครเป็นอะไรอย่างเนี้ยคุณจะมีชื่อเสียงนะ นะจะมีคนรู้จักคุณเยอะขึ้นจะมีคนมาหาคุณเยอะขึ้นจะมีแบบโอ้ลูกศิษย์ลูกหามีแบบเขาเรียกยังไงอ่ะคนชอบอ่ะคนนับถือคนชอบคนติดตามอะไรอย่างเงี้ยก็ได้หรือใครทำแบบเป็นแม่หมอเปิดช่องเหมือนกันอย่างเงี้ยก็โอ้โห มีคนชอบนะมีคนติดตามนะเยอะมีชื่อเสียงอ่ะไพ่ The Star หรือคุณไม่ได้เปิดช่องก็ได้คุณก็แบบ ก็ดีอ่ะสมหวังอะ The Star คือความอุดมสมบูรณ์การสมหวังเนี่ยการฟื้นฟูการเยียวยาเห็นไหมคือหรือว่าคุณเนี่ยอาจจะเป็นนั่นแหละถ้าคุณเป็นหมอดูจริงๆอ่ะคุณสามารถให้คำปรึกษาคนได้นะเขาเรียกว่าให้ทางออกคนได้นะช่วยเหลือคนได้นะบอกเลยบอกเลยนะอ่ะแล้วดวงคุณนะดีดวงคุณเปิด พระพิฆเนศพระแม่ลักษมีท่านสื่อมาหิ้งบูชาที่บ้านคุณสื่อมาเนี่ย คุณขอได้เลย นะคุณจะสำเร็จคุณจะสมหวังเป็นสิริมงคลเขาบอกว่าบ้านอันเป็นมงคลเห็นไหมสี่ไม้เท้าบ้านอันเป็นมงคลมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเนาะนอกจากพระพิฆเนศพระแม่ลักษมีแล้วยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีครูอาจารย์ที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเห็นไหมขึ้นมาเต็มเลยอะแม่นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณสบายใจได้ เชื่อใจเชื่อมั่นในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บูชา เชื่อมั่นในครูบาอาจารย์ เชื่อมั่นใน เขาเรียกว่ากรรมดีที่คุณสร้างเอาไว้อะนะ ถ้าไม่เกินบุญเกินกรรมของคุณเนี่ย ท่านช่วยคุณได้ 100% ประมาณนี้นะ นะดี ท่านมีอะไรทักท้วงไหมไม่มีคุณทำดีอยู่แล้ว เห็นไหมพอขึ้นมาเนี่ยเป็นไพ่ The Magician กับ The Hermit เลย ไม่มีอะไรทักท้วงนะ คุณทำดีอยู่แล้ว โอ้ นะเลิศนะเลิศนะ เพียงท่านแค่บอกมาว่าอย่ารู้สึกกังวล อย่ารู้สึกไม่สบายใจนะ อะไรวางได้วางอะไรปล่อยได้ปล่อยนะอะไรที่เราไม่สามารถกำหนดควบคุมได้ ปล่อยมันเป็นไปตามธรรมชาติ ท่านบอกมาเช่นนั้นนะ นะ โอ้ปล่อยไปตามธรรมชาติของมันเลย นะคะ โอเค ประมาณนี้นี่ใครที่ฟังคลิปเนี้ยแล้วรู้สึกว่าเนี่ยอูมีจริง ๆนะแม่นู่นนี่นั่นเนี่ยนะแล้วเป็นแบบนี้จริง ๆนะแม่นะคุณแบบ เม้นมาหน่อยเม้นมาหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจกันจะได้แบบรับรู้ว่าประมาณนี้นะอ่ะโอเค สุขสมหวังทุกเรื่องที่ปรารถนานะจ้าโชคดีค่ะ สวัสดีจ้า